บ่มีลูกมีหลานก็สำบายตัวละนอนเว้น คือพ่อใหญ่นี่ละ ถ้าบ่มีหลานบ่มีลูกหลานเราใหญ่เบิดหรอ พวกเด็กน้อยพวกนี้ก็ปิดเทอมคือกันนี่โทรทัศน์ก็บ่มีเบิ่งเบิ่งคักๆแล้วก็มาเล่นบังยิงกันตัวบาดนี่ แบ่งฝ่ายแบ่งพวกไทยกูไทยมึงบาดนี่ก็เล่นบังยิงกัน พ่อใหญ่แล้วก็นอนอยู่ตารางนั่นแหละ เฮ้ย แยกย้ายกันไปไว้ไปทางโน้น คุณนี่มันเบา ว่าแล้วก็ เลียนลงทงละ ยิงกันตะบาด โอ้ยสนั่นที่อยู่ เกียกจากเกียกจากเอวบาดนี่เสียงห้องเสียงโห่ พ่อใหญ่เรานอนอยู่ตารางแล้วก็นอนบ่หลับแล้วบาดห่วย เด็กน้อยมันยิงกัน
ปิ้งเงี้ยวปิ้งเงี้ยว
ตัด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 อยู่หันแล้วบาดนี่จักเสียงปืนเสียงระเบิด อยู่ เพราะว่าลังเดียวห้อง เอ้ย ห้องคักห้องแน่แท้นอบาดนี่ท่าน มืออัดหูไว้บานพ่อใหญ่เล่าว่ามันสิเศร้าเด่นง่ายมันก็บ่เศร้า เรียนอยู่หันแล้วว่าตายแล้วก็ขึ้นมาคือเก่า เศร้าบ่เปลี่ยนมานี่ ไป พูดแล้วเอ้ย วันซ้อนแท้นอบาดนี่ท่าน จักระเบิดจักปืนตะละบาดนี่ พวก เฮ้ย ผมไม่อยากไล่เด็กน้อยพวกนี้เด้ มืออัดหูไว้คือเก่าละมันห้องแห้ง พวกห้านี่แหมมันย่ำแต่มันสิเศร้ายิ่งกันเราว่าเราจม ยังดังแห้งขึ้นหน้าบาดนี่ ตายแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ตายอยู่หันยิ่งกัน ก็เล่นมั่นไปนาตัวเด็กน้อยบาดนี่แห้งเล่นแห้งมวนแล้ว กูนอนอยู่นี่นอนบ่หลับบาดนี่เฮ้ยเด็กน้อยผู้นี้แหม นั่นได้มันสิเศร้า แหงเบามันแหงแลนเข้ามาตารางเฮียนบาดนี่เล่นอยู่ทงมาบ่ไอ้ตามมันไปแล้ว
เกียก
เฮ้ยว่ามันห้องใส่หูบาดนี่ จักเสียงห้องจักเสียงปืน นักนาแล้วพ่อใหญ่บ้านหนวกหู อดบ่ได้เล่าห้องด้านตัวมายิงกันหยังอยู่นี่หนีไปยิงกันทั้งคืนไปหยังอยู่นี่กูหนวกหัวนั่น เขาลังยิงกันอย่ายุ่งมันหอดแต่บ่ฟัง ยิงกันต่อ โอ้ยปอบไล่อย่างเว้ย อัดหูแล้วก็แล้วโอ้ย หนวกหู กะหน้าเฮ้อท่าน ตายบอกคือบอกยากแถวท่านค้อนกูที่น้ำก็หนาวท่าน
หยุดนะ
ท่าน
อย่าขยับ
หืม
ก้าวเข้ามาก้าวเดียวยิงตับแตก
มันคูเสยบาดนี่ให้ผมฆ่ามันสักปังท่าน ใจเย็นๆเลี้ยงไว้ดูเล่นก่อนปาดโธ่ท่านก็น่าท่าน ก้าวเข้าไปก้าวเดียวตอนแล้วเด็กหน่อยยิ่งเอาตายคอรอ ถ้าว่าสนใจเหรอ หันหน้ามันยิ่งกันตัววะนี่ โอ้ มึงเอาจริงตัวนี้วะท่านว่าไงวะ มึงวะท่าน เด็กหน่อยมันก็บ่สนใจแล้วแต่ละที่ไปยัง ยิ่งกันต่อเสย เข้าไปในเฮือนโดนเติบออกมาบาดนี่เฮ้ย เฮ้ย กูยังไม่ตายเว้ยท่าน มึงหัวเราะเลยท่าน ยิงเอาว่าท่านบาดได้ปืนน่ะ เด่นน้ำเด็กน้อยเลยโย่ท่าน มีระเบิดพร้อมบาดนี่เอางิ้วเฮ็ด <laughs> มึงท่าน ยิงกันต่อ เราลัดเด่นน้ำเด็กน้อยเสยยิงเสย <laughs> มึงรู้จักกูน้อยไป โธ่ กูว่าจะไม่หัวซาแล้วนะเนี่ย